もしもーし。大丈夫ですか？あらあら、さようなら。
วันนี้เรานะคะ จะมาสวัสดีค่ะทุกคนใหม่เลยอีกรอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ เรานะคะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงแบบสวัสดีทุกคนก็ขออภัยด้วย ค่ะแต่เราจะมาเล่นเกมแต่งตัวยังไม่ได้พูดเลยอะ มาแล้วอะทุกคนคิดดูอะ
Wow. Wow.
ฉันไปแล้วนะเปล่งประกายอะทุกคนดูดิมันเปล่งประกายไปอะ
Wow.
มันจะเปล่งประกายไปไหนก็ไม่รู้เลยอะทุกคนมันจะเปล่งประกาย
Wow.
ไปที่ใด ไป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 คุยใครไม่ได้คุย ไปแล้วนะคะทุกคน แปลก <laughs> เราต้องล่วงอ่ะทุกคน คิดดูการล่วงเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะใช่ไม่ใช่
Wow.
ทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยว ไม่ทัน
Wow.
ไม่ทันอ่ะ ไม่เค ไปใน EP 2เลยนะคะ โอ้ยเมื่อกี้เผลอไปกดอยู่ขอโทษเลย ขอโทษมากๆ โอ้ my god ทุกคนนะ เดี๋ยวเราเมื่อไร ทุกคนอาจจะไม่รู้ด้วยว่ากดหยุดเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปตัดต่อเอง
Wow.
ตัดต่อเนี่ยเหมือนเป๊ะแน่นอนทุกคนนะ
Wow.
ทุกคนเนี่ยก็ต้องร้อง กรี๊ดกราดเหมือนเป๊ะเดะ
Wow.
คนนะก็ต้องร้องกรี๊ดกราดเหมือนเป๊ะเดะเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> มันจะเหมือนแค่ไหนก็ต้องไปดูกันนะคะ
Wow.
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมือนไหม อย่าลาดนะ ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้อัดเร็วนะคะ ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าแบตจะหมดดูค่ะแบตเหลือ20บ๊ายบาย